นี่คือสิ่งที่ศิษย์และอาจารย์ค้นพบ หากเจ้าบอกประมุขนิกาย เจ้าคิดว่าจะกลายเป็นความดีความชอบของใครกัน หลังจากที่เราลงไปและยืนยันสถานการณ์ เราจะแจ้งให้ตุลาการสวรรค์ทราบเกี่ยวกับร่องรอยของลมปราณความมืด แม้จะไม่ใช่ทารกมาร แต่ก็ต้องมีปีศาจ ไม่มีเหตุที่จะไม่ตบรางวัลอย่างงามให้ รางวัลจากอาณาจักรกษัตริย์เพียงพอจะทำให้อาจารย์และศิษย์นำมาซึ่งความก้าวหน้าอย่างมาก พลังชั่วร้ายมาจากทิศทางนั้น ฉิงซาน ฉิงหยุน เจ้าสองคนมากับข้าเพื่อตรวจสอบ
ท่านอาจารย์หลักแหลม
อาจารย์ แล้วข้าล่ะ
ห่างออกไป1 ล้านลี้ ดูเหมือนจะมีทวีปอื่นอยู่ หากค้นพบอะไร ให้เจ้าส่งข้อความกลับมาทันที
ฉิงโหลจะฟังคำสั่งของอาจารย์
ทวีปลมปราณฟ้า ทะเลจีนใต้ ได้อีกตัวแล้ว ฮ่าฮ่า ซินเอ๋อ เจ้าแพ้แล้ว
ท่านพ่อ ทำไมปลาถึงกินแต่เบ็ดของท่าน ข้าอยู่ที่นี่มาครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย
ฮ่าฮ่า มันอยู่ที่ฝีมือ
ฝีมือเหรอ สอนข้าหน่อย
ไม่สอน เจ้าต้องตระหนักเรื่องนี้ด้วยตัวเอง การตกปลาก็เป็นทักษะการฝึกจิตอย่างหนึ่ง การพึ่งพาความสามารถของเจ้าเพื่อทำความเข้าใจนั้นเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง
แต่มันก็ผ่านมาขนาดนี้แล้ว ข้าก็ยังคิดไม่ออก งั้นท่านพ่อก็ช่วยบอกใบ้หน่อยได้ไหม แค่นิดเดียวก็พอ
ไม่ได้
ท่านพ่อ ข้าจำเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้โดยบังเอิญ ก็คือเรื่องที่ท่านเคยรังแกคนอื่น ข้าจะฟ้องท่านแม่
อะไรนะ ข้ารังแกคนอื่นตอนไหน อย่าพูดเหลวไหล
ข้าไม่ได้พูดเหลวไหล ข้าเห็นมันด้วยตาของตัวเองและข้าเห็นมันหลายครั้ง ยังมีป้าหานเสวีย ป้าหานเย่ แล้วก็
ก็ได้ สอนเจ้าก็ได้
ตอนนี้ข้าค้นพบแล้วว่าถึงแม้พี่หยุนจะเสียพลังลมปราณไป เขาก็ยังสามารถสนุกกับชีวิตได้ หืม พี่สาว มีอะไรผิดปกติเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
จู่ๆก็มีกลิ่นอายที่ทรงพลังปรากฏขึ้น ไม่คาดคิดมาก่อนว่าในโลกเบื้องล่างแห่งนี้ ข้าจะได้เจอคนที่บรรลุวิถีลมปราณเทวะ ผู้คนจากอาณาจักรเทพเจ้ามาที่นี่เหรอ
ท่านพ่อ นางเป็นใคร นางเป็นคนไม่ดีงั้นเหรอ พ่อไม่รู้จัก แต่ดูเหมือนไม่ใช่คนดี
ใครที่ดูเหมือนคนไม่ดี หืม หยุนเช่อเหรอ
ท่านพ่อ นางรู้จักท่านเหรอ
ไม่มีพลังลมปราณ ข้าคิดว่าเทพบุตรหยุนเช่อฟื้นคืนชีพขึ้นมาเสียอีก ที่แท้ก็แค่คนหน้าเหมือน เขามีใบหน้าที่ผู้หญิงในอาณาจักรเทพเจ้าทุกคนยกย่อง แต่เขาเป็นคนพิการอย่างสิ้นเชิง การดำรงอยู่ของคนเช่นเจ้าเป็นการดูถูกหยุนเช่อ ดังนั้นเจ้าควรหายไปซะ รีบพาหยุนเช่อและบูซินออกไป ข้าจะหยุดนาง คิดจะหนีเหรอ อย่าฝันไปเลย เจ้าและข้าไม่ได้รู้จักกัน เราไม่มีความคับข้องใจกัน ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า น้องสาว ข้ามาจากอาณาจักรเทพเจ้า และข้าต้องการเหยียบย่ำมดจากโลกเบื้องล่างให้ตาย อยากได้เหตุผลเหรอ เจ้า แย่แล้ว
ท่านพ่อ
พี่หยุน
พี่ชายผู้มีพระคุณ
หืม นั่นมัน โอ้ มิติหลบหนี น้องสาว เจ้าใช้ของล้ำค่าอย่างมิติหลบหนีกับพวกนั้นไปแล้ว แล้วเจ้าจะทำยังไงล่ะ เจ้าบังอาจทำร้ายพี่หยุน ข้าไม่สนว่าเจ้ามาจากที่ไหน วันนี้เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต ฮ่าฮ่าฮ่า ด้วยตัวเจ้าคนเดียวที่เพิ่งทะลวงขอบเขตต้นกำเนิดเทวะน่ะหรอ น้องสาว ข้าจะให้เจ้าได้เห็นเดี๋ยวนี้ว่าไฟจากโลกมนุษย์อันต่ำต้อยของเจ้า เมื่ออยู่ต่อหน้าไฟศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนแห่งทวยเทพแล้ว มันช่างดูต่ำต้อยเพียงใด หืม ไม่คิดเลยว่าดินแดนต่ำต้อยแห่งนี้จะซ่อนเรื่องน่าประหลาดใจมากมายขนาดนี้ไว้ แต่ถึงอย่างนั้น นางก็คงไม่ไร้เดียงสาถึงขนาดคิดว่า นางคู่ควรจะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าหรอกใช่ไหม นี่มัน เปลวไฟจากโลกมนุษย์ที่ต่ำต้อยนี้ถึงกับสามารถข่มไฟศักดิ์สิทธิ์ของข้าได้เหรอ อะไรกัน เจ้ามันก็ฝีมืองั้นๆแหละ เจ้า ไอคนชั้นต่ำจากโลกมนุษย์ เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเหรอ หืม เซียนเอ๋อ พวกเจ้าอยู่ที่ไหน อาการบาดเจ็บของพี่หยุนเป็นยังไงบ้าง เซียนเอ๋อ เซียนเอ๋อ
ดินแดนของเทพหงสา
ท่านเทพหงสา โปรดช่วยชีวิตพี่ชายผู้มีพระคุณของข้าด้วยเถิด โปรดช่วยชีวิตพี่ชายผู้มีพระคุณของข้าด้วย เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมเขาถึงได้บาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ากลัว นางเก่งกว่าพี่สาวเทพธิดาเสียอีก นางทำร้ายพี่ชายผู้มีพระคุณของข้า เป็นคนจากโลกนั้นเหรอ ท่านเทพหงสา โปรดช่วยชีวิตพี่ชายผู้มีพระคุณของข้าด้วยเถิด ในตอนแรกท่านให้ข้าติดตามเขาไป ท่านสั่งข้าว่า หากวันใดที่เขาประสบกับอันตรายถึงชีวิต หรือความยากลำบากที่ไม่อาจแก้ไขได้ ข้าจะพาเขาและบูซินมาที่นี่ ดังนั้นข้าคิดว่าท่านจะต้องช่วยเขาได้ ต้องช่วยได้แน่นอน ใช่แล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วขนาดนี้ เพียงแต่ว่าตอนนี้ร่างกายของเขาแตกสลาย อวัยวะภายในแตกสลายทั้งหมด เส้นชีพจรเสียหายอย่างหนัก เส้นลมปราณขาดสะบั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นข้าในสภาพที่แข็งแกร่งที่สุดในอดีตก็ไม่อาจช่วยเขาได้ ท่านว่าอะไรนะ ช่วยเขาไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ข้าอาจช่วยเขาไม่ได้ แต่บนโลกนี้ยังมีอีกคนที่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ ใคร ใครกัน ได้โปรดบอกข้าที นางก็อยู่ตรงหน้าเจ้าแล้ว
ท่านพ่อ
ท่านหมายถึง แต่นาง
พลังที่หยุนเช่อครอบครองสืบทอดมาจากเทพเจ้าแห่งการรังสรรค์โบราณที่ชื่อว่าเทพปีศาจ ในโลกปัจจุบันนี้ ไม่มีพลังใดสามารถปลุกพลังเทพปีศาจที่เหี่ยวเฉาให้ฟื้นคืนมาได้ นอกจากกลิ่นอายสุดท้ายของเทพปีศาจในโลกนี้
ท่านหมายถึง วูซินมีกลิ่นอายของเทพปีศาจอยู่ในตัวของนางเหรอ
ถูกต้อง ดึงกลิ่นอายของเทพปีศาจออกมาจากเส้นชีพจรลมปราณของนาง และถ่ายโอนไปยังเส้นชีพจรลมปราณของหยุนเช่อ บางทีพลังของหยุนเช่ออาจถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง แล้วจะช่วยท่านพ่อได้ไหม ข้าไม่สามารถรับประกันความสำเร็จได้ แต่เมื่อสำเร็จ พลังของเทพปีศาจในตัวเขาจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในเวลาอันสั้น ไม่ต้องพูดถึงอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนี่ แม้จะหนักกว่านี้10เท่าหรือ100เท่า ก็ยังสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ช่วยพ่อของข้าด้วย ได้โปรดช่วยพ่อของข้าด้วย เจ้ายินดีที่จะสละพลังเทพปีศาจของเจ้าไหม ตราบใดที่ข้าสามารถช่วยท่านพ่อได้ จะเอาชีวิตของข้าไป ข้าก็ไม่มีข้อตำหนิ ได้โปรดรีบหน่อย
ถ้าอย่างนั้น ท่านเทพหงสา หากเป็นไปตามที่ท่านพูดจะเกิดอะไรขึ้นกับบูซิน
หากต้องการดึงพลังเทพปีศาจของนางออกมา จำเป็นต้องสลายพลังปราณทั้งหมดของนางก่อน การบ่มเพาะทั้งหมดของนางจนถึงปัจจุบันจะสูญเปล่า พรสวรรค์ของนางจะกลับสู่สามัญ เส้นชีพจรจะได้รับความเสียหาย อาจเสียหายอย่างถาวรก็ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้
ถึงกระนั้นก็อาจจะไม่สำเร็จใช่ไหม
ข้ามีความมั่นใจเพียง 20% เท่านั้น นี่เป็นเพียงวิธีเดียวที่ข้าคิดออก ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่เป็นไปได้ ในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีแบบอย่างมาก่อน ย่อมไม่อาจรับประกันความสำเร็จได้
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ พี่ชายผู้มีพระคุณเขาจะไม่เห็นด้วย เขารักและหวงแหนวูซินเหมือนแก้วตาดวงใจ เขาจะไม่มีวันเห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้หากวูซินเป็นอะไรไป ต่อให้สำเร็จฟื้นฟูพลังทั้งหมดได้ เขาก็จะต้องตำหนิตัวเองไปตลอดชีวิต ไม่ได้ ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้น เจ้าก็ยินดีที่จะดูเขาตายอย่างนั้นหรอ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเขาไม่ฟื้นฟูพลังของเขา ผู้หญิงคนนั้นที่ทำร้ายเขา อาจจะนำมาซึ่งภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่กว่าสู่โลกใบนี้ มีเพียงเขาที่ฟื้นฟูพลังเท่านั้นจึงจะสามารถขจัดภัยพิบัติเช่นนี้ได้ ถ้าอย่างนั้น เจ้ายินดีที่จะมองหยุนเช่อตายหรอ นาเซียนเอ๋อ ไม่สำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับข้า ตราบใดที่สามารถช่วยท่านพ่อได้ ถึงตอนนั้นท่านแม่จะปกป้องข้า อาจารย์จะปกป้องข้า นาเซียนเอ๋อก็จะปกป้องข้าด้วยใช่ไหม เมื่อท่านพ่อฟื้นพลังขึ้นมา ก็จะยิ่งปกป้องข้าได้ยิ่งขึ้น
แต่ถ้ามันทำร้ายเจ้า แล้วพี่ชายผู้มีพระคุณรู้เข้า เขาต้องไม่ยอมแน่ๆ
นาเซียนเอ๋อ พ่อจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็ต้องช่วยพ่อให้รอดก่อนถึงจะรู้จริงไหม
อู่ซิน
ขอร้องล่ะ ช่วยท่านพ่อ ช่วยท่านพ่อด้วย
อู่ซิน เอาพลังของเทพปีศาจในตัวเจ้าออกมา พลังของเทพปีศาจจะออกมาได้ต้องได้รับการยินยอมจากเจ้า ดังนั้นข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ต้องถามแล้ว ข้ารู้ทุกอย่าง รีบช่วยท่านพ่อเร็ว ช่วยท่านพ่อด้วย
ในเมื่อเป็นเช่นนั้น วูซิน เจ้าจงจำไว้ หากมีวันใด เงามืดปกคลุมโลกนี้เพราะพ่อของเจ้า เจ้าถึงได้สลายไป ถ้าอย่างนั้น เจ้าก็คือผู้กอบกู้ที่แท้จริงเบื้องหลังเรื่องนี้
ข้าไม่สนว่าผู้กอบกู้จะเป็นใคร ข้าต้องการแค่ท่านพ่อ
ดี วูซิน เอามือของเจ้าวางไว้บนหน้าอกของพ่อเจ้า หลับตาลง ฟังการนำทางของข้า วูซิน พี่ชายผู้มีพระคุณ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด วูซิน ฟังคำแนะนำของข้า ห้ามขัดขืนเด็ดขาด ตื่น เกิดอะไรขึ้น
ท่านพ่อ
พี่ชายผู้มีพระคุณ
สวรรค์ลิขิตไว้อย่างนั้นเหรอ นี่มัน ลูกแก้ววิญญาณพฤกษา นี่คือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของท่านหลี่ซั่ว
เกิดอะไรขึ้น เซียนเอ๋อ เซียนเอ๋อ นางแพทย์สยา เจ้าจะถูกฝังไว้ที่นี่วันนี้ อะไรนะ เจ้าอยากสู้ต่อเหรอ เจ้าจะได้รู้ในไม่ช้า อาจารย์ ข้าถูกโจมตีโดยคนจากโลกเบื้องล่าง มาช่วยข้าที อาจารย์เหรอ เป็นไปได้ไหมว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าส่งข้อความไปหาอาจารย์แล้ว นางแพทย์สยาจากโลกเบื้องล่าง เจ้ารอถูกฉีกเป็นชิ้นๆได้เลย ถ้าอย่างนั้นข้าจะเผาเจ้าให้เป็นเถ้าถ่านก่อน แย่แล้ว ข้าแพ้แล้ว น้องสาว โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าอยากถามเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของพี่หยุน หากไม่ร้ายแรง ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า นั่นมัน ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงวาระของเจ้าแล้วนางแพทย์สยา
ชิงโหล เกิดอะไรขึ้น
อาจารย์ ในที่สุดท่านก็มา เป็นนาง คนต่ำช้าจากโลกเบื้องล่างที่แอบลอบโจมตีข้า ช่วยข้าฉีกนางเป็นชิ้นๆที
ดาวเคราะห์ดวงน้อยเต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจจริงๆ กลับมีคนบรรลุวิถีแห่งเทวะได้ภายใต้กลิ่นอายที่เบาบางและขุ่นมัวแบบนี้ แม่หนูน้อย ทำไมเจ้าถึงทำร้ายลูกศิษย์ของข้า
ท่านผู้อาวุโส เรื่องในวันนี้ ทั้งหมดเป็นเพราะนางลงมือทำร้ายคนในครอบครัวข้าโดยพลการ เหลวไหล เห็นได้ชัดว่าคนต่ำช้าอย่างเจ้าลอบโจมตีข้า ท่านอาจารย์ หากท่านยังอยากให้ศิษย์รับใช้ท่าน ท่านก็รีบฉีกนางเป็นชิ้นๆซะ ท่านอาจารย์ หากท่านต้องการให้ศิษย์รับใช้ท่าน โปรดฉีกนางเป็นชิ้นๆ
ใครผิดใครถูก ข้าขี้เกียจจะรู้ แต่ลูกศิษย์ของข้าถูกทำร้ายจนเป็นเช่นนี้ มันคือความจริงใจในฐานะอาจารย์ ข้าจะมาขอคำอธิบายจากเจ้า
สมกับเป็นศิษย์อาจารย์กันจริงๆ เป็นพวกเดียวกัน เจ้าอยากได้คำอธิบายใช่ไหม งั้นก็ลองดูสิ
นี่มัน เปลวเพลิงเทพหงสา อะไรนะ เจ้าเป็นคนจากอาณาจักรเทพอัคคีหรอ
แล้วเจ้าคิดว่ายังไงล่ะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ท่านอาจารย์ อย่าโดนนางหลอก นางมันก็แค่คนชั้นต่ำจากโลกมนุษย์ ที่นี่ก็แค่ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆดวงหนึ่งเท่านั้น คนก่อนหน้านี้ที่อยู่ข้างนางก็เป็นแค่คนธรรมดาจากโลกมนุษย์ นางจะเป็นคนจากอาณาจักรเทพอัคคีไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด
หากเจ้าเป็นคนจากอาณาจักรเทพอัคคี งั้นประมุขนิกายของเจ้าชื่อแซ่อะไร
ไฟที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนเทพ คือไฟจากอาณาจักรเทพอัคคี ประมุขนิกายคือเหยียนเจ๋อไห่
ชื่อของประมุขนิกายคือเหยียนเจ๋อไห่ ท่านเป็นอาจารย์ของข้าด้วย
นี่
ข้ามาที่นี่เพื่อฝึกฝนตามคำสั่งของอาจารย์ แต่กลับถูกพวกเจ้าดูถูกอย่างไร้เหตุผล พวกเจ้าคิดว่าอาณาจักรเทพอัคคีของเราเป็นพวกที่รังแกได้ง่ายๆงั้นเหรอ หากข้าแจ้งเรื่องนี้ต่ออาจารย์ของข้า อาจารย์ของข้ามีนิสัยขี้โมโห เกรงว่าถึงตอนนั้น ผลลัพธ์ที่ตามมาจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเจ้ารับมือได้
ท่านอาจารย์ ดูเหมือนว่านางจะเป็นคนจากอาณาจักรเทพอัคคีจริงๆ แม่นาง พวกข้าไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินจริงๆ ได้โปรดเมตตาด้วย
ในเมื่อไม่ได้ตั้งใจ งั้นก็รีบไสหัวไปซะ จำไว้ว่าอย่าเหยียบเข้ามาที่นี่อีก ข้าจะถือว่าเรื่องวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
ขอรับ ขอรับ
ท่านอาจารย์ นิสัยของเหยียนเจ๋อไห่ขี้โมโหขนาดไหน ท่านคิดว่าหากเราจากไปแบบนี้ อาณาจักรเทพอัคคีจะปล่อยพวกเราไปงั้นหรอ
นี่
ข้ากล้าพนันได้เลยว่านางมาคนเดียว แต่ที่นี่อยู่ห่างจากอาณาจักรเทพอัคคีมาก การส่งข้อความก็ไม่มีทางเป็นไปได้ แทนที่จะรอให้อาณาจักรเทพอัคคี
เจ้ากำลังจะบอกว่า
ข้าหมายความว่าศิษย์นิกายเทพองศา พวกเราไม่มีความกล้าที่จะลงมือฆ่า แต่ถ้าปล่อยนางไปมันก็ไม่เป็นผลดีต่อพวกเราอย่างยิ่ง เช่นนั้น หากปล่อยนางไป ก็จะไม่เป็นผลดีต่อพวกเรา ท่านอาจารย์พานางมาอยู่ด้วย ให้ตัดขาดการติดต่อกับอาณาจักรเทพอัคคีไปตลอดกาล แบบนั้นก็ดีไม่ใช่หรอ
ศิษย์น้องพูดมีเหตุผล เช่นนั้น นอกจากจะไม่สร้างความบาดหมางกับอาณาจักรเทพอัคคีแล้ว ยังไม่ทิ้งปัญหาไว้เบื้องหลัง ทั้งยังไม่เสียดายโฉมงามดุจเทพธิดาคนนี้ ไม่เป็นการดีกว่าหรอ
ชิงซาน พานางไป ขอรับอาจารย์
ฮ่าฮ่าฮ่า อาจารย์ของข้าและพี่ชายของข้าชอบสาวงามที่สุด ต่อไปข้าจะขังเจ้าไว้แทนพวกเขาเอง ปล่อยให้พวกเขาทำตามใจชอบ ท่านอาจารย์ ท่านคิดว่าความคิดนี้ใช้ได้ใช่ไหม
ชิงซาน ทำตามที่ชิงโหลพูด ห้ามทำร้ายผิวหนังของนางเด็ดขาด ท่านอาจารย์วางใจได้
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ข้าจะทำให้เจ้าอยากตายเสียดีกว่ามีชีวิตอยู่
ชิงซาน เบามือหน่อย ห้ามทำร้ายนางหนักเกินไป ฮ่าฮ่าศิษย์เข้าใจแล้ว แม่นาง อย่าดิ้นรนเลย ต่อไปอาจารย์และข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี
พี่หยุนเช่อ เสวียเอ๋อคงไม่ได้อยู่กับพี่อีกแล้ว
ช่างงดงามอะไรเช่นนี้
พวกเจ้า พวกแมลงโสมมจากดินแดนเทพเจ้าสมควรถูกกำจัด
เทพบุตรหยุน เป็นไปได้ยังไง เทพบุตรหยุนไม่ได้ล่วงลับไปแล้วหรอ
พี่หยุนเช่อ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ